สวัสดีค่ะ วันนี้มาเรียนวิชาหน้าที่พลเมืองระดับชั้นป.4 ในบทที่ 1 มารยาทไทยเลอค่ากตัญญูเลิศล้ำ กิจกรรมที่ 2 นะคะ ความกตัญญูต่อผู้ทำประโยชน์ในสังคมค่ะ ความกตัญญูกตเวทีต่อผู้ทำประโยชน์ในสังคมนะคะ เรามาดูเรื่องของความหมายของความกตัญญูกตเวทีกันนะคะ ความกตัญญูกตเวทีหมายถึง ความรู้บุญคุณและการตอบแทนบุญคุณของผู้อื่น หรือสิ่งอื่นที่มีคุณค่าต่อเรา เป็นคุณธรรมที่เป็นพื้นฐานของมนุษย์ในสังคม ทุกคนมีชีวิตรอดอยู่ได้ เพราะได้รับการอุปการะเลี้ยงดูจากบิดามารดาญาติพี่น้อง รวมทั้งยังต้องพึ่งพาอาศัยทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ ความกตัญญูกตเวทีต่อผู้ทำประโยชน์ในสังคมนะคะ บุคคลดังกล่าวจะเป็นบุคคลผู้ทำประโยชน์ในสังคมมีอยู่มากมายเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งการให้ของบุคคลมักไม่หวังผลตอบแทนใดๆ ทำเพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆ มอบสิ่งที่เป็นความสุขให้กับสังคม สิ่งที่เราควรตอบแทนแก่บุคคลเหล่านี้ก็คือ ความกตัญญูกตเวทีด้วยการปฏิบัติตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม และก็เป็นคนดีของชาติไทยค่ะ วันนี้ขอนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับคุณย่ายิ้มนะคะ ชีวิตที่มีความหมายของคนสร้างฝายคุณย่ายิ้มนะคะ นักเรียนหลายคนคงสงสัยกันว่าฝายชะลอน้ำ เอ๊ะ หน้าตาเป็นยังไงคะ วันนี้ครูก็มีภาพมาให้ชมนะคะ ฝายชะลอน้ำก็ที่เราได้เห็นในภาพนี้นะคะ ก็สร้างขึ้นมาด้วยไม้ก็เป็นไม้ไผ่นะคะ แล้วก็เป็นใช้ก้อนหินค่ะ ส่วนใหญ่ก็เป็นการนำวัสดุจากท้องถิ่นหรือว่าวัสดุจากธรรมชาติมากั้น เพื่อไม่ให้น้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำไปจนหมดนะคะ อย่างน้อยๆก็ยังกั้นให้เหลือน้ำพอได้ใช้ในการอุปโภคบริโภคหรือใช้เพื่อการใช้สอยอยู่ในพื้นที่ต่างๆ หรือในชุมชนต่างๆได้ค่ะ ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะได้รับชมประวัติเกี่ยวกับคุณย่ายิ้มค่ะ เชิญชมได้เลยค่ะ
นางฟ้าของคุณเป็นแบบไหน นางฟ้าของผม เธอไม่ได้สวย หลังค่อม มือสาก ส้นเท้าแตก เธอไม่ได้ใส่ชุดสวย ไม่ได้สวมมงกุฎ ไม่มีปีก มือของเธอไม่ได้ถือกระถาวิเศษ เธอชื่อย่ายิ้ม หญิงชราวัย 88 ปี ใช้ชีวิตอยู่บ้านกลางป่าเขาเพียงลำพังนานกว่า 40 ปี ไม่ได้มีปราสาทหรู ไม่มีประปา ไม่มีไฟฟ้า เธอไม่ได้สวมมงกุฎ มีแค่งอบเก่าๆที่ใช้กันแดดฝน ไม่ได้ถือคาถาวิเศษ แต่ถือจอบหนึ่งด้าม ที่ใช้สร้างฝายชะลอน้ำกว่า 16 ฝาย ปลูกต้นไม้อีกหลายพันต้น ด้วยสองมือ เพราะพระราชดำรัสของในหลวงที่ทรงตรัสถึงประโยชน์ของการสร้างฝายชะลอน้ำ และการอนุรักษ์ผืนป่า ส้นเท้าของเธอแตก เพราะทุกวันพระจะเดินลงจากบ้านกลางเขากว่า 8 กิโลเมตร เพื่อไปทำบุญที่วัด เธอไม่มีปีก มีเพียงสองแขนที่ใช้โอบอุ้มความรัก ความศรัทธาให้กับคนรอบข้าง เธอไม่ยึดในตัวตน เพราะได้ลงทะเบียนบริจาคร่างกาย อวัยวะทุกส่วน เพื่อให้เป็นประโยชน์สูงสุดแก่เพื่อนมนุษย์ คุณค่าที่มากกว่าความสวย คือความดี
เมื่อเราได้ฟังประวัติของคุณย่ายิ้มกันไปแล้วนะคะ นักเรียนมาช่วยกันตอบคำถามนะคะ ย่ายิ้มทำประโยชน์แก่สังคมอย่างไร เขียนตอบมาให้ครูด้วยนะคะ และขอให้นักเรียนร่วมกันเขียนข้อคิดนะคะที่ได้จากเรื่องย่ายิ้มที่สามารถนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตของตนเองได้ด้วยนะคะ ย่ายิ้มนางฟ้าของคนไทยสร้างฝายปลูกต้นไม้กว่า 40 ปี ย่ายิ้มเป็นหญิงชราวัย 90 ปี ท่านสร้างฝายทั้งหมด 16 แห่ง ปลูกป่านับหมื่นๆต้นเลยค่ะ เมื่อนักเรียนได้ฟังประวัติของย่ายิ้มกันไปแล้วนะคะ แล้วก็นักเรียนได้รู้แล้วว่าย่ายิ้มท่านเสียสละตัวเองเพื่อทำประโยชน์ให้กับสังคมได้มากมายมหาศาลเลยค่ะ การแสดงความกตัญญูของนักเรียนนะคะ ที่สามารถทำเพื่อตอบแทนผู้ทำประโยชน์ในสังคม ก็สามารถทำได้ด้วยการประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม เป็นคนดีของชุมชนของสังคม และก็ประเทศชาติไทยต่อไปนะคะ มาค่ะ มาทำแบบทดสอบท้ายบทกันนะคะ เตรียมปากกา เตรียมดินสอ เตรียมกระดาษไว้พร้อมแล้วใช่ไหมคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เลือกตอบเป็นข้อกขคงค่ะ ข้อที่ 1 ความกตัญญูหมายถึงอะไร กไก่ การเป็นคนดี ขอไข่ การมีคุณธรรมจริยธรรม คอควาย การทำประโยชน์เพื่อสังคม และงองู การรู้บุญคุณและการตอบแทนบุญคุณค่ะ แบบทดสอบข้อที่ 2 ข้อใดไม่ใช่การทำประโยชน์เพื่อสังคม กไก่ ช่วยแม่ทำงานบ้าน ขอไข่ ปลูกต้นไม้ ปลูกป่าชายเลน คอควาย เก็บขยะในบริเวณโรงเรียน งองู อาสาสมัครสร้างฝายกั้นน้ำ แบบฝึกหัดท้ายบทข้อที่ 3 ค่ะ เราสามารถแสดงความกตัญญูต่อผู้ทำประโยชน์ในสังคมได้อย่างไร กไก่ เป็นคนดีไม่สร้างความเดือดร้อน ขอไข่ เป็นจิตอาสาเสียสละเพื่อสังคม คอควาย ปฏิบัติตนตามกฎระเบียบของสังคม และงองูถูกทุกข้อค่ะ แบบทดสอบท้ายบทข้อที่ 4 ข้อใดเป็นการแสดงความกตัญญูต่อผู้ทำประโยชน์ในสังคม กไก่ กิตติตัดต้นไม้มาทำโต๊ะให้โรงเรียน ขอไข่ มาลีช่วยปลูกต้นไม้ริมถนนทางเข้าวัด คอควาย ณเดชน์ขายขนมให้นักเรียนในราคาถูก และงองูถูกทุกข้อค่ะ แบบทดสอบท้ายบทข้อที่ 5 นักเรียนสามารถบำเพ็ญประโยชน์ได้อย่างไร กอไก่ ช่วยแม่ล้างจานเป็นประจำ ขอไข่ อาสาเป็นยามเฝ้าชุมชน คอควาย คัดแยกขยะก่อนทิ้งเสมอ และงองูถูกทุกข้อค่ะ ได้เวลาเฉลยแบบทดสอบท้ายบทกันแล้วนะคะ เฉลยข้อที่ 1 ค่ะ ความกตัญญูหมายถึงอะไร เฉลย งองู ก็คือ การรู้บุญคุณและการตอบแทนบุญคุณค่ะ เฉลยแบบทดสอบท้ายบทข้อที่ 2 ข้อใดไม่ใช่การทำประโยชน์เพื่อสังคม เฉลย กอไก่ ช่วยแม่ทำงานบ้านค่ะ เฉลยแบบทดสอบท้ายบทข้อที่ 3 เราสามารถแสดงความกตัญญูต่อผู้ทำประโยชน์ในสังคมได้อย่างไร เฉลย งองูค่ะ ถูกทุกข้อ เพราะว่าเราก็ควรเป็นคนดีไม่สร้างความเดือดร้อน เป็นจิตอาสาเสียสละเพื่อสังคม และปฏิบัติตนตามกฎระเบียบของสังคมด้วยค่ะ เฉลยแบบทดสอบท้ายบทข้อที่ 4 ข้อใดเป็นการแสดงความกตัญญูต่อผู้ทำประโยชน์ในสังคม เฉลยขอไข่ มาลีช่วยปลูกต้นไม้ริมถนนทางเข้าวัดค่ะ เฉลยแบบทดสอบท้ายบทข้อที่ 5 นักเรียนสามารถบำเพ็ญประโยชน์ได้อย่างไร เฉลยคอควาย คัดแยกขยะก่อนทิ้งเสมอนะคะ เมื่อทำแบบทดสอบท้ายบทเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนรวมคะแนนของตัวเองด้วยค่ะ ใครที่ได้ 5 คะแนนนะคะ ถือว่าเก่งมากๆเลยทีเดียวค่ะ 4 คะแนนก็เก่งค่ะ 3 คะแนนอยู่ในระดับพอใช้นะคะ คนที่ได้ 2 คะแนนหรือว่า 1 คะแนนก็พัฒนาขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนด้วยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบใจนักเรียนทุกคนที่ให้ความร่วมมือแล้วก็ตั้งใจเรียนเป็นอย่างดีนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ